บ้างวันนี้เขาทำอะไรบ้าง
ค่ะ วันนี้ก็ ตั้งแต่มาเนี่ยก็ยังไม่ได้แจกเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนก็มีน้ำมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะทุกคนเขาเขาเตรียมพร้อมมาอย่างดีมากๆนะคะแต่วันนี้ที่เดาพลาดไปนิดนึงก็คือเรื่องของเสื้อคลุมกันฝน เราเนี่ยมีละเราก็ลืมคิดไปว่าเออฝนมันจะตกเนาะไม่ได้เตรียมมาก็เลยมีเห็นคนเปียกหลายคนเลยค่ะกางร่มกัน แต่ก็ยังดีที่เขามีบริการผ้าคลุมให้อะไรเงี้ยค่ะ
อย่างความรู้สึกอย่างเงี้ยก็เห็นเมื่อกี้บอกว่าเราเองก็ไม่ไม่เคยมีไม่ได้มีพ่อแล้วก็
ใช่คือในต้องบอกเลยว่าหนูเนี่ยไม่หนูหนูไม่มีพ่อ
คือท่านเป็น
แล้วหนูก็ไม่เคยเห็นหน้าด้วยว่าจำไม่ได้อะเห็นแต่ในรูปแล้วก็ คือมันเป็นความความรู้สึก ไม่มีตั้งแต่ตั้งแต่เล็กๆเนี่ยมันจำอะไรไม่ได้อะค่ะ มันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่นะคะ เวลาวันพ่อเนี่ยหนูก็ต้องไปรำที่โรงเรียนอยู่แล้ว ก็เฉยๆแต่เวลาต้องกราบพ่อเนี่ย หนูก็เด็กๆงงว่าอ้าวกราบพ่อแล้วแม่มานั่งทำไมอะ
อืม
เพื่อนเพื่อนคนอื่นเขามีพ่อมาจริงๆแม่ก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวเอาลุงมานั่งให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้เหมือนเพื่อนหน่อยอะไรเงี้ยหนูก็โอเคโอเค ก็ไม่ได้ติดใจอะไรก็ คือบ้านหนูจะมีลุงมีป้าอย่างครบ แต่ถามว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูเอ่ยถึงพ่อขึ้นมาแม่ก็จะบอกว่าพ่อหลวงไง ในหลวงเนี่ยคือพ่อของแผ่นดิน พ่อของพวกเราทุกคน สิ่งที่ในหลวงสอนเนี่ยเราเอามาใช้นะ มันก็ดีก็เหมือนพ่อสอนเรานั่นแหละ
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ ก็อ๋อโอเคโอเค เด็กๆอะค่ะไม่รู้เรื่องตั้งแต่ อายุประมาณ เข้าอนุบาลนะคะ อนุบาลโตขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงประถมมัธยมเนี่ยเรา เวลาใครถามวันวันพ่อเนี่ย ให้ส่งความรู้สึกถึงพ่อรู้สึกยังไง พ่อในความคิดของอาจารย์ก็คือในหลวงมาตลอด เพราะเราเห็นว่าท่านทรงงานยังไงอ่าถ้าพูดภาษาเราเลยเนี่ย เราเห็นหน้าตาเขา
อืม
เราเห็นว่าเขาทำงานยังไง เราเห็นว่าเขาเขามีครอบครัวเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ พอถึงวันนี้เนี่ย มันเหมือน มันเหมือนมีใครมาปิดเอา เอาหัวใจเราออกไปอ่ะ อืม แต่บอกไม่ถูกว่า มันเป็นความรู้สึกอะไรอ่ะ ทั้งๆที่จ๋าก็ยังตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตได้ปกติ ยังทำได้ปกติแต่ว่า มันเหมือนมันมันมันเคว้งคว้าง ไร้ทิศทางอะค่ะ เป็นอย่างนั้นมากกว่า
อย่างในวันที่ มีข่าวออกมาเราทำอะไรอยู่แล้วความรู้สึกเรา
วันนั้นเนี่ยจ๊ะจ๋ากลับจากลำปางค่ะ คือช่วงเนี้ย ก็คุยกับกับครอบครัวคุยกับคุณแม่ว่าเออเนี่ย จะพ้นปีใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ว่าโอ้พ้นสิลูก
อืมก็คือเราติดตามสถานการณ์
ในหลวง คือติดตามค่ะติดตาม เพราะว่า มัน เราอะรู้สึกว่าเราเป็นคนในครอบครัวท่านนะคะ คือ ใต้ร่มโพธิสมภารของท่านทุกคนเนี่ยอย่างคุณยายคุณแม่จ๊ะจ๋าน้องสาวเหล่าอี้เหล่ากู่ทุกคนเนี่ย คือรักเคารพท่านคุณยายจะเป็นคนจีนแต่ก็รักในหลวงมากค่ะรักราชวงศ์ทุกทุกทุกพระองค์อะค่ะ เราก็คอยดูเออเนี่ย เป็นยังไงบ้างจนอยู่ๆเนี่ยก็มีเป็นประกาศสำนักราชวังมาว่า ต้องเขาเรียกว่าเกี่ยวกับหลอดหลอดเลือดดำอะค่ะต้องตรงนี้หนูก็รู้สึกเอ๊ะ ติดเชื้อในกระแสเลือดเอ๊ะคำนี้มันเป็นคำที่ฟังแล้วมันหวิววิวอะค่ะ คนติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยมันเลือดมันไหลทั่วตัวค่ะมันมันคือยังไงแปลว่ามีเชื้อโรคไหลทั่วตัวหรออะไรเงี้ย เราก็ เราก็แต่ก็ ฟังแล้วก็อืม ไม่หรอกแต่ว่าแม่ก็บอกเออก็ลูกมันคนเราก็มีเกิดแก่เจ็บตายนะ ขอโทษค่ะ คือคนเรามีเกิดแก่เจ็บตายนะลูกอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคโอเคเข้าใจบอกแม่แม่บอกว่าเนี่ยวันหนึ่งคุณยายก็ต้องตายไปแม่ก็ต้องตายไปลูกก็ต้องตายไปอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติมีเกิดมีตายมียินดีมีเสียใจเป็นเรื่องปกติแล้วโอเค ถามว่าเตรียมใจไหมเตรียมใจค่ะ
อืมคือเตรียมใจมา
เตรียมใจเตรียมใจค่ะเพราะว่า
มาตลอดมาเรื่อย
แค่ลุ้นค่ะจากเดิมที่เราบอกอ่ะอีกสักห้าปี ค่อยๆเริ่มเป็นหลัก เดือนเป็นหลักอาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่เคยมีขนาดถึงวัน เออก็คือตอนนี้จ๋าก็บอกเออ เนี่ยเตรียมตัดชุด สีเหลือง สีชมพูเพราะว่าวันที่ห้าวันพ่อค่ะก็เออแม่แม่ว่าท่านวันที่ห้าท่านจะออกมาทักทายประชาชนไหมอะไรเงี้ยแม่บอกว่าอ๋อต้องออกมาแน่นอนอยู่แล้วลูกก็คุยกันอย่างเงี้ยค่ะ จนมีแถลงการมาปุ๊บเนี่ยใจมันไม่ดีหรือว่าเออเนี่ยหนูต้องไปทำงานที่ลำปางแม่ฝากดูด้วยนะโทรมาตลอดเลยนะแม่ก็โอเคโอเค
ๆปักผ้า
นั่นแหละพอกลับจากลำปางปุ๊บเนี่ยวันที่ไปเนี่ยก็ได้ยินข่าวใช่ไหม วันสิบสามตุลาเนี่ยจำได้แม่นเลยค่ะกลับขึ้นเครื่องบินกลับมา พอถึงกรุงเทพปุ๊บตรงเข้าบ้านเลยแล้วตรงไปหยิบกล่องผ้าไม่รู้อะไรทำให้อยากจะปักผ้า ปักผ้าเป็นรูปพระองค์เนี่ยค่ะไม่มีเหตุผลคือจ๋าเองก็เพิ่งเริ่มปักผ้าแล้วก็ไม่ได้ฝีมือเก่งมากแต่ว่าการปักรูปในหลวงนี่มันแบบ มันเหมือนคนวาดรูปในหลวงอะค่ะคือคือยิ่งใหญ่มากแต่เองก็ แต่ใจตอนนั้นเนี่ยอยากปักก็เลยไปเลือกลายที่ง่ายที่สุดมาแล้วก็ตั้งใจว่าจะปักอะไรเงี้ยค่ะจำได้ว่าเริ่มปักเนี่ยตอนบ่ายโมงเริ่มเลือกสียังลงยังลงเวลาใน อินสตาแกรม อยู่เลยว่าเนี่ย ระหว่างให้แฟนๆช่วยเลือกสีไหมเราก็จะวาด Long Live the King ไปก่อน ก็ปักพี่จิ๊บก็ชวนไปกองถ่ายแล้วโอเคได้ได้ปักผ้าต่อที่กองถ่ายแต่วันนั้นเนี่ยอากาศมันไม่ดีอะค่ะอากาศมันขมุกขมัวมันให้ความรู้สึก อึมครึมเหงาเศร้าคือบอกไม่ถูกแต่ว่า เออ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่รู้สึกว่าอยากจะทำ ทีเนี้ย ตักผ้าไปตอนประมาณบ่ายสองกว่ามีคนแชร์บอกว่าท่านสวรรคตแล้วเราก็เช็คกันเลยว่าเฮ้ยจริงเหรอแต่ขณะที่เช็คไปอะมือมันสั่น น้ำน้ำตามันไหลออกมาโดยที่ไม่รู้ว่าทำไมถึงจะต้องไปอินกับข่าวอะไรที่มันแชร์ในโซเชียลขนาดนี้
เราไม่รู้ว่าจริงไม่
มันไม่จริงหรอกมันไม่รู้ว่าจริงไม่จริงอะเพราะว่าแชร์เนี่ย ใครแชร์ก็ได้อะแล้วมันบ่ายสองกว่า นี่มันมันประกาศจากราชวังก็ยังไม่มีอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เช็คกันก็เช็คไปเช็คมาก็ยังไม่ได้ข้อมูลที่ถูกต้องจน มี Facebook ของของท่านหนึ่งเอ่อยุคนนามสกุลยุคนบอกนั่นแหละค่ะคือเขาบอกว่า
ไม่รอเช็ค
เสียใจ จนไม่รู้จะพูดอะไรออกมาแล้วเดี๋ยวติดตามติดตามความประกาศจากสำนักราชวังแล้วกันนั่นแหละค่ะมันเหมือนแบบโอเค ข้างในรู้แล้วแหละ ปักผ้าไม่เสร็จเลย ตอนนั้นมันรู้สึกเหมือนกับใจแบบ ใจมันมันบอกไม่ถูกอะค่ะ นั่นแหละมันก็เคว้งคว้างแล้วก็น้ำตาไหล แล้วเราก็ฟังด้วยหัวใจที่มันสั่นไปหมด สั่นไปหมดทั้งทั้งที่เตรียมตัวแล้วนะคะ เราเตรียมตัวเรารู้ถึงเหตุและผลของ การความเป็นไปของชีวิตแต่เมื่อถึงวันที่มันมาเกิดขึ้นจริงๆอะค่ะมันรับไม่ได้อะค่ะ วันรุ่งขึ้นตื่นมาเนี่ย ถามแม่ว่า เมื่อวานอะจริงหรือเปล่า หรือหรือหนูฝันไปแม่บอกว่าจริงจริงลูกมัน มันคือเรื่องจริงอะไรเงี้ยค่ะจ๋าก็เลยบอกโอเคแล้วจ๋าต้องทำยังไงต่อคือจ๋าคิดไม่ออกว่าต้องต้องทำอะไร แม่บอกก็ทำชีวิตปกติ นี่คือนี่คือชีวิตปกติ ทุกอย่างของท่านยังอยู่รูปมองสิรูปในบ้านเราอะ รูป รูปในหลวงในบ้านเราก็ยังอยู่ ทุกอย่างยังอยู่อะไรเงี้ยแต่ก็แบบโอเค แต่พอจะเปิดโซเชียลอะ มันก็กลายเป็นว่าจะเห็นแต่ละคนเนี่ยเขาก็แชร์ เขาก็แชร์รูปในหลวงที่
บนโต๊ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบ โอเค จะไม่อยากเปิดโซเชียลเลยจะไม่อยากทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็แบบบอกตัวเองว่าไม่ไม่เราจะต้องเราต้องไม่ไม่ฟูมฟายเราต้องมีสติเราจะต้อง เราต้องอย่าทำให้ท่านห่วง
อืม
ใช่ค่ะเมื่อวานไป พยายามทำชีวิตปกติไปดูหนัง เพลงสรรเสริญขึ้นนะพี่คือ มันเป็นเพลงที่เราฟังมาตลอดสามสิบกว่าปีอะ แต่เวลาภาพที่มันขึ้นจอมา มีภาพพระราชกรณียกิจแค่ภาพเดียวแต่ภาพที่มันซ้อนอยู่ในหัวนะจ๊ะมันขึ้นมาเป็นสิบเป็นร้อยภาพแล้วช่วงนี้ที่ทีวีถ่ายทอดอะ คือมันอยู่ในใจของเรามากจะได้รับรู้พระราชกรณียกิจของท่านเยอะขึ้นมาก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 อะค่ะ อืม
นั้นตอนนั้นที่ในในโรงนี่มีคนร้อง ร้องหรือว่าอะไรยังไงกันบ้างไหม
ตอนไหนคะ
ตอนที่เราดูน่ะ
แต่ไม่ได้ดูคนอื่นนะแต่รู้แค่ว่า แต่ไม่กล้าร้องเสียงดังแต่ก็แค่ก้มหน้าแล้วแต่แต่รู้น้ำตามันไหลออกมาแต่ก็อายคนนะแล้วก็
อืม
กลัวแบบไปรบกวนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เงียบๆแต่ว่าหันข้างไปพี่จิ๊บก็เป็น
อืม
คุณแม่ก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบรู้ว่าโอเค
อย่าง
เราทุกคนหัวใจเราเชื่อมโยงกัน ค่ะ
คำสอนที่เราใช้ยึดเป็นแบบอย่าง
โอ้ยหลายหลายอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่เล็กจนโตมาเนี่ยสามสิบปีอะ เยอะมากค่ะแต่ว่าสิ่งที่จะจำได้แล้วมันก็ง่ายมากทำได้ง่ายคือการรู้จักหน้าที่ของตัวเองค่ะ แม่บอกว่าเนี่ย เราเป็นลูก เราก็ต้องรู้จักหน้าที่ของการเป็นลูกแม่ให้หนูไปโรงเรียนหนูต้องรู้จักหน้าที่การเป็นนักเรียนวันหนึ่งหนูโตไปเป็น คนของประชาชนไปเป็นทำงานเราก็ต้องรู้จักว่าเราอยู่ในแผ่นดินไทยหน้าที่ของคนที่เกิดในแผ่นดินไทยต้องตอบแทนแผ่นดิน ทั้งหมดเนี้ยแม่ไม่ได้คิดเอง ในหลวงท่านทรงทรงตรัส แล้วทรงบอกกับประชาชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันเนี้ย ตั้งแต่อยู่จุดเนี้ยเรามีหลายหมวกเป็นนักแสดงเป็นลูกเป็นทำงานพิธีกรทุกอย่างมีหน้าที่ของมันนะคะแล้ววันนี้เรากำลังทำหน้าที่ให้กับเพื่อนๆคนไทยครอบครัวคนไทยรู้ว่าเราจะไม่ทอดทิ้งกัน ในยามที่ทุกคนกำลังจิตใจหวั่นไหวอ่ะเราจะอยู่ข้างๆเป็นกำลังใจให้เหมือนที่เขาเป็นกำลังใจให้เรามาตลอด ค่ะ
แต่ว่าในหลวงฟังได้ยินอยู่แล้วเราอยากบอกอะไร
ไม่รู้จะบอกอะไรอะค่ะ ไม่รู้จะบอกอะไรอะ เพราะว่า ความรัก มันมันบอก มันพูดออกมาว่าถ้ารักท่านเนี่ย มันไม่สามารถจะสื่อได้ถึงความรู้สึกที่สามีเลยอะค่ะ แต่ขอให้ท่านไปสู่ในภพภูมิที่ดี ขอให้ท่านไป มีแต่คนที่รักท่านนะคะขอขอแค่นี้ค่ะ โอ้ย